ท่านประธานคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เราต้องรีบจัดการค่ะ
สีเขียวใช่ไหม
ชมพูค่ะ ปีนี้พาเหรดธีมหนังฮีโร่ อิงน้ำไปสืบมาแล้วว่าฝั่งนู้นน่ะเขาเช่าแต่ชุดหนังแท้ และพ็อปครบมือกันหมด เขาเอาเงินจากไหนกันน่ะ
น้ำมา แม่ฟอง น่าจะทุ่มทุนเซ็ตใหญ่ให้สีนั้นหมด ตั้งแต่ป้ายสีกรอบเงินดัมเมเยอร์หัวทอง ยันเสลียงสองชั้น ลุงนี้น่าจะเก็บไปฟ้องมาเป็นตัวประกันสีเรา ไม่เป็นไร งบสีเราเหลือเท่าไหร่
200 บาทค่ะ
<laughs> ได้แค่สีถังหนึ่งไประบายคัดเอาต่อไอ้บ้า หายไปไหนหมดอ่ะ
น้ำอัดลม10 ลัง ไอติม2ถัง มะนาว20 โล
<laughs> เออดี แดกกันให้ลิ้นเปรี้ยวไปเลยเว้น มึงซื้อมะนาวกันมาทำไมเยอะขนาดนั้น
ก็กลัวเด็กเขาแสบคอกันอ่ะ
มันเยอะไปได้รู้ไหมยิ่งบีบยิ่งแสบ ยิ่งแหกปากยิ่งเปรี้ยวคอ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยเอาจริง
เออจริงว่ะ
ไอ้เบิ้มเรื่อง backing track เปิดตัว lead เราเป็นไงบ้าง
แย่แล้วท่านประธาน ตอนนี้สีม่วงได้ล้อมห้องโสตไว้หมดแล้วครับ เปิดไม่ได้
หมารอบกัดชัดๆเฮ้ย